เนี่ยเบรกอยู่ เบรกไม่นะติดขัดเลยนะคะรถนิ่มนวลนะตรงนี้ค่ะนะคะไม่มีการล้มไม่มีการสไลด์ลื่นอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะสำหรับ NMAX ค่ะจึงทำให้อย่างที่บอกค่ะคุณลูกค้ามั่นใจในการขับขี่ในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและในวันนี้เนี่ยโปรโมชั่น พิเศษด้วยนะคะวันนี้รับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะเราเริ่มต้นที่0 บาทนะคะของแจกของแถมเพียบอัตราดอกเบี้ยวันนี้ก็พิเศษด้วยนะคะรุ่นนี้เนี่ยนะคะวันนี้เริ่มต้น 1.25% เท่านั้นนะคะ155 cc ค่ะสำหรับ NMAX 155 cc จัดไปนะคะใครที่ชื่นชอบอยากได้ค่ะ จัดไปเลยนะคะที่นี่โปรโมชั่นพิเศษแน่นอนหรือว่าค่ะนะคะอยากจะได้คันอื่นๆค่ะวันนี้โปรโมชั่นก็พิเศษเช่นเดียวกันนะคะ X Max ในวันนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยพิเศษทุกรุ่นทุกคันนะคะจัดไป
ใช้
อ่ะหนุ่มๆไปแล้วเหรอคะหนุ่มๆจะไปแล้วเหรอ ทานข้าวทานปลากันอิ่มหรือยังคะ
ของดีใช้
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ ยังอ๋อยังค่ะยังค่ะ
จากไทยยามาฮ่า เพื่อพี่น้องชาวไทยทั่วหน้าใช้ยามาฮ่าสินค้าคุณภาพใช้ของดีมีคุณภาพ